สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC นะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ และแอดจะให้เบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ จะได้ตัวใดก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับวันที่ 7 เดือนเมษายน พ.ศ. 65 นะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ สำหรับเลขวิ่งก็จะมี 8 กับ 5 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 572 093 184 สองตัวก็จะมี 58 54 52 84 28 78 นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี 572 58 28 87 นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ นะคะ คันแอดเว้าถืกว่าผิด แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อันนี้แอดก็เอามาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ แอดก็บ่รู้นะคะว่ามันจะออกหรือบ่ออกนะคะ อันนี้ช่องเราก็จัดขึ้นเป็นแค่แนวทางนะคะ FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่เนาะคะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ แอดก็ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม และรับชมช่องใหม่พารวยนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็แอดก็บ่ค่อยมีคลิปให้ FC ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ พอดีช่วงนี้แอดก็บ่ค่อยได้แล่นหาคลิปเนาะค่ะ ก็มีฮานอยเนาะค่ะ ลงให้กับ FC เนาะค่ะ นอกจากจะใกล้ๆหวยออกเนาะค่ะ แอดค่อยจะมีแนวทางหวยใหญ่ให้เนาะค่ะ รอใกล้ๆหวยออกนะคะ ของน้องน้ำทิพย์นะคะ ของน้องน้ำทิพย์แอดก็ยังบ่ทันไปขอนะคะ พอดีตอนนี้ก็อยู่ในบ้านเนาะค่ะ อยู่ในบ้านโควิดก็หลายเนาะค่ะ แอดก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไปเนาะค่ะ นี่นะคะ ถ้า FC ท่านใดมักคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ แอดก็เลยได้เอามาฝากกับ FC นะคะ นี่ก็จะนะคะ แอดก็เลยได้เอามาฝากกับ FC นะคะ สำหรับ FC ท่านใดมักคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ